ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบหก ข้อ สิบสอง อิสอัคหว่านพืชในดินแดนนั้นในปีเดียวกันก็เก็บผลได้หนึ่งร้อยเท่าพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบหก อิสอัคอาศัยอยู่ในท่ามกลางคนฟิลิสเตียในเวลาแห่งการกันดารอาหารเขาก้าวไปด้วยความเชื่อและหว่านเมล็ดพืชในยามที่แห้งแล้งและพระเจ้าอวยพรเขาด้วยการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยเท่าเขากลายเป็นคนร่ำรวยและมีฝูงแกะที่มากมายและฝูงวัวจำนวนมากเขาได้รับการอวยพรอย่างมากล้นจนคนฟิลิสเตียเกิดอิจฉาเขาคนฟิลิสเตียมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายจนกระทั่งการงานของอิสอัคได้เริ่มต้นขึ้นพวกฟิลิสเตียจึงมาอุดบ่อน้ำของอิสอัคจากนั้นกษัตริย์จึงบอกให้อิสอัคย้ายออกจากพื้นที่เพราะเขามีกำลังและรุ่งเรืองมากอิสอัคอาจจะโต้แย้งหรือเริ่มต่อสู้แต่เขาเข้าใจว่าพระพรนั้นนำมาซึ่งการข่มเหงและการอิจฉาเขายังคงรักษาสันติสุขไว้และเดินต่อไปข้างหน้าพระเจ้าทรงนำเขาไปที่ดีกว่าเราอย่าเอาจิตใจเราจดจ่อกับคำวิจารณ์หรือคนที่อิจฉาเราเวลาที่พระเจ้านำพระพรมายังชีวิตของเราคนอื่นเกิดอิจฉาเราและพยายามที่จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นกับเราให้เรายังคงทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไปและเดินบนทางที่สูงของพระเจ้าต่อไปอย่าสนใจกับคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนที่ใจแคบเวลาที่เราปฏิเสธที่จะออกนอกทางหรือประนีประนอมไม่มีอะไรที่จะขัดขวางเราจากความอุดมสมบูรณ์ที่มาจากพระเจ้าของเราได้ให้เราร่วมใจอธิษฐานดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์สัญญาที่จะอวยพรพวกเราอยู่ณตรงที่พวกเราอยู่แม้ในเวลาที่พวกเราเผชิญกับการต่อต้านและการเยาะเย้ยเราเชื่อว่าพระองค์จะเพิ่มพูนให้แก่เราแม้ในยามกันดารอาหารเรารับสันติสุขจากพระองค์และประกาศว่าพระองค์จะช่วยทำให้เราทำสิ่งที่ถูกต้องและหลีกเลี่ยงการขัดแย้งในนามพระเยซูเราจะไม่สู้กับใครเราจะเดินกับพระเจ้าต่อไป